ให้ลูกค้านะครับผม วิธีต่อก็ดูนะครับผม ครับผม ลำโพงโอเคนะครับใช้ ดินครับผม ขึ้นนะครับสายกาว ขึ้นอยู่นะครับ อยู่เส้นสีขาวนะครับ ขึ้นครับใช้ได้ใช้ได้อยู่นะครับผม อยากเข้าที่ตูดขยายเลยนะครับผม
เอามันมีแนวกินบ่น้อง
บ่ทอดไข่เอา ข้อยเฮ็ดเวียกข้อยอยู่ ทอดไข่ ข้อยก็เฮ็ดเวียกข้อยบ่ทันได้กินฮอดข้าวคือกันเดะนี่
ครับพอแล้ว
นี่ครับผมต่อที่เข้า power นะครับผม input นะครับ ครับผม input
ร้อนลูกร้อน
ออก output นะครับผมออกจาก mix ออกจาก อี คิว นะครับผม output นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น input นะครับมาเข้า Pre นะครับผม มาเข้า mixer ไม่ใช่ Pre ครับส่วนตัวนี้ตัว Pre
พอดีบ่
อืม